ชิมก่อนนะคะดูดแต่มีอยู่ค่ะใส่ผากผงนัวสักหน่อยอยาจะเอาฝั่งนี้นะแบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้นะจ้า <c oughs> ด้วย หมูบดนะกัน่ะรถตามใจฉันรสชาติตามใจฉันด้วยไปหมูบดนะกันอ่ะ,อะอหั่นัวหนลกหน่อย หมูหอดเลยนี่มีหมูบดประมาณนี้ยละจ้ะหัวป้าเป็นขัวว่าเินตีนน้ำหมดเนาะชอบหลายได้เป็นคนชอบขัวๆอ้อมๆดูดแต่มีอยู่ค่ะ บันนองเขาบอกว่าข้าวเดียวเพื่อนเพื่นเกินข้าเพินขานข้าวเดียวแก้งข้าวเหนียวน่ะนะยายจะเอาฝั่งนี้นะแบ่งไว้ประมาณนี้นะจ้าชิมก่อนนะคะ Từng cháu mà, hai thân bà củ nó khá là Hòn, sút, sút. Rồi. À. ngon, ngon xuất xuất, chẳng bao giờ bị kẹt Được qua đai rồi đó, nhỏ ิมก่อนนะคะ,ะ,ะ,ะจบับัวได้แล้วนะพี่น้องจ๋าดุดวดแต่มอยู่ค่ะใส่ชอบหลาย Lại phải của của ông ôm Chim còn nắng á Dạy cho áo phẳng này nắng, đèn vào ประมาณนี้นะจ้าไ้หมูหอมเลยเนีย่มีหมูบดหามกระลังแห้ง ตำยานางใส่ข้าแป้งเหมือนเดิมยายบอมักพักกระแยงปันใดเตรียมใส่ถุงแล้วค่ะ <c oughs> เอาพักกระแยงใส่ไว้ใส่ข้างนี้ไว้ให้ตาประมาณนี้ละจา้า เปลปลาเปลนเปลืวกปาเพิ่มสิน้ำหมดเนาะชิมก่อนนะคะ หัวโค้งนัวรักหน่อย <c oughs> โดดแต่มีอยู่ค่ะใส่ห,หมูหอมเลยเนี่มีหมูบด เติมเอาผัดผงนัวสักหน่อยอยาจะเอาฝั่งนี้นะแบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้นะจ้าดูดแตมนีอยูย่ค่ะบ่อยครั้งที่แกงคั่วหน่อไม้ ขัวน้องใหม่ค่ะพี่น้องขัวๆอมมห่งงางกันล่างแหงตำย่านางใส่ข้าวแป้งเหมือนเดิม ผงนวสัลกหน่อยรสตามใจฉันรสชาติตามใจฉันห่อนซุดๆยังไม่ได้ปิดแก๊สเลย รสต,ตามใจฉันรสชาติตามใจฉันประมาณนี่แหละจ้ะลัวปลา็นกลัวว่าเป็นทีน่น้ำหมดเนาะหทางกระเล่งแห่ง ตำย่านางใส่ข้าวแป้งเหมือนเดิมด้วยข้านหมูบดนะคกะนะเติมเับห่อนสุดๆยังไม่ได้ปิดแก๊สเลยถุนเช้ามาให้ทันบาดปูเนะคะน่ะนะ ยาจะเอาฝั่งนี้นะแบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้นะจ้าใส่ไว้ใส่ข้างนี้ไว้ให้ตาใส่หมู้อมเลยนี่มีหมูบด พอได้แล้วนะี่น้องจ๋าทางกันลั่งแหงทำยานางใส่ข้าวแป้งเหมือนเดิมชอบหลายได้เป็นพ้นชอบขอัวหัวอ้อม,อม ใส่ไว้ใส่ข้างนี้ไว้ให้ตาอยากจะเอาฝั่งนี้นะแบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้นะจ้า